โชคดีครับมุ้ย
ตัวใครตัวมันแล้วเว้ย
ตัวใครตัวมันแล้วไม่สนแล้วตอนเนี้ย
สวัสดีครับ ว้ายเหี้ยอ้ายช่วยกูด้วยกูหลงห้อง
อุ้ย ผมหลงทางผมหลงทาง
โอ้อยู่กับกูอีกแล้ว
ไปขึ้นไปปั่นต่อป่ะ
เฮ้ยทำไมมัน คืนโซ่ไม่ได้เลยวะ ไอ้เหี้ยปรับใหม่แล้วแปลกๆเนี่ย
มันมีรูนเหรอ
มีมีมี คุณพีลืมเปิดไมค์หรือเปล่าครับคุณพี
โอ้ใครทุบไม้ตรงนี้ไปเนี่ย
ช่วยทีครับช่วยที
เฮียกูติดกูติดกูติดกูด้วย
ช่วยทีครับช่วยคุณเบลทีครับ
โอ้ มันมามามาหาผมละ
วาย
อุ้ยแล้วโดนกูอีก
งั้นผมไปช่วยนะ
เออช่วยช่วยช่วยเขาเลย โอ้โดนแทงฟรีฟรีหนึ่ง
เหี้ยทางทางเข้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
โอ้ไม้โอ้มาหลบไม้มาหลบไม้
เฮ้ยผมไม่รู้ทางเข้าอ่ะ
โอ้จะหลุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมเจอแล้วผมเจอทางเอ้ยคุณเบลดึงทำไม
ลองสี่เปอร์เซ็นต์เฉยๆยังไงคุณก็มาช่วยได้
ตึง
สวย
เห็นแล้วแหละเห็นฟาร่าแล้ว
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าคุณถ้าแต่ถ้าคุณโดนแฝงอีกทีนึงหลุดเลยนะบินเลยนะ คุณเบลเฟนเฟนเร็วมากอ่ะ
วาย มันรู้ได้ไงวะ เราไปช่วยครับไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วตกเป็นสองหมดเลย
ก็มันอย่างนี้มันไกลไง
โอ้ด่ามาดีกว่าโลหน้า
ใช่ด่านนี้ไม่ชอบเลยอะแบบมันงงมาก คุณเบลอยู่ตรงไหนครับ
ข้างบนที่เดิม
อยู่กับฆาตกรปะ
ไม่ไม่
เสียงมันมา ตียานฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงได้ อยู่กับกูนะไอ้ผี ไอ้ผีมันอยู่กับกู
เรียกคุณเห็นบอกคุณเห็นอยู่ไหนอะ
มึงเคยทำกูเคยเล่น สวยงามหาไปก่อนหนึ่งทาง
เครื่องบนบนดาดฟ้าเสร็จยังอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ย ขอโทษครับ
ช่วยทีครับคุณเบลไปช่วยที
กำลังไปกำลังไป
ไปไปเอากูแล้วช่วยกูด้วย
มันคือผู้โชคร้าย
กูมีพลังพิเศษเว้ยสามารถหลบลูกปืนมันได้
แจ็คพอตเกิน
ปั่นเครื่องห้องน้ำข้างบนก็ได้ยังไม่ได้ปั่นนะเครื่องห้องน้ำ
ตรงไหนผมหาห้องไม่เจอผมมึนหัวมาก
ผีมาแล้ว
ผมบอกจริงว่าผมโคตรงงอะโคตรมึน โอ้กรีดล้ออีก
เสร็จอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เกือบแล้วเกือบจะเสร็จแล้วกรีดล้อเฉยเลย
มันมามันมา ว้ายว้า
ไม่มีใครไปช่วยเหรอ โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราวิ่งไป
กูโดนแทงฟรีไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วโห
ต้องลงไปแล้วต้องโดดลงไป
มาแล้วมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
ตายฟรี มันเอาผมมันเอาผม โอ้ฟรีเลยแล้วไอ้เหี้ยอยู่ตรงตะขอเนี่ยนะ เอาตะขอแล้วหลังไม่เอาเว้ย ยังไงก็ตายอยู่ดี
ด่านมันเล่นยากด่านเนี้ย ใครเล่นได้ก็เก่ง
หาทางไปไม่เจออะ
ด่านมันเล่น
เจอทางไหนก็มุดทางนั้นแหละผมว่า
ร้อนถูกมองพ่อแม่ไม่สั่งสอน
แม่งดึงขัดโซ่ไม่ได้
อีกเครื่องเดียวสู้ๆครับ
ผมหาเครื่องอยู่ตอนนี้
โอ้ทางโล่งยิ่งกว่าสนามฟุตบอล
เจอเครื่องไหมครับ
เพื่อนเราใส่ด่านมาด้วยโคตรน่ารักเลยเดี๋ยวกูดูว่าใครใส่มานะ
ใครใส่ใครใส่ ใครใส่
เดี๋ยวดูนะว่าใครใส่มานะ
<laughs> เขาปิดเลยอ่ะ
เอ้ ย
เขาปิดเลยอะ
ไอ้เหี้ย ได้นะได้นะได้นะเดี๋ยวรอบหน้าใส่มาอีกก็ได้นะครับได้หมดได้หมด
ไม่เจอเครื่องเลยว่ะ
ไม่เขาเขาไม่รู้จักเปล่าเขาอาจจะเป็นมือใหม่คุณ
โอ้คุณดูเวลก็รู้แล้วมือใหม่
เหมือนผมเนี่ย ดูเวลยังไงอ่ะ
ดูเวลตรงโปรไฟล์ไง
ผมดูไม่ได้ ใช่ผมดูเวลไม่ได้
ผมหาเครื่องไม่เจออ่ะไอ้เหี้ย เออกูจะตายแล้วเนี่ย
สู้ๆครับ
เสียงอยู่แถวเนี้ย หาเพื่อนเจอยังครับอีกคนนึง
มีคนหนึ่งยังไม่เจอเลย
ผมงงอ่ะ
ผมมึนมากเลยอ่ะ
กูไม่เล่นเลยถ้าแบบนั้นกูชัดพัดแม่งเลย หยอเล่นครับหยอเล่น ทนตัวเองให้เรียบร้อย
ข้างนอกเหรอ อาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้อาจจะไม่รู้ มันคุมเครื่องอยู่เปล่า
ผมรู้แล้วน่าจะมีห้องสมุดน่าจะมีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ดังนั้นเราก็ต้องให้มันได้ชีวิตใครทั้งนั้นอ่ะ
เล่นซ่อนแอบกันอะ
ก็เรื่องแอบ ลองอีกการ์ดขึ้นหัวนะ
เล่นซ่อนแอบมันเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
อดทนมากกว่าถูกไหม
โอ้โดนฟรีหนึ่งที โอ้อยู่อยู่ห้องนี้ ห้องกระจกแตก อยู่ห้องกระจกแตก อุ้ยเกือบ อยู่ห้องกระจกแตกอะโอ้โหแล้วก็วนอยู่อะ
เวรกรรม ตู้ไหนอ่ะ
เสียงดวงกับตู้เอาใช่ไหมเอ้ยเสียงดวงกับรั้ว เฮ้ยหลุมข้างหน้าหลุมหน้าซ้าย โอ้คนโคตร
โอ้ย
โคตรต้องดี แกอะไรวะเนี่ย